โรงเรียนบ้านโนนฤๅษี ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านโนนฤๅษี ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต สอง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน มีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน บรรยากาศของโรงเรียน โรงเรียนมีบรรยากาศร่มรื่น สะอาดน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย สภาพชุมชน ชุมชนรอบรอบโรงเรียนประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม
บริหารงานโดย นายเตียงทอง ชัยจันทา ผู้อำนวยการโรงเรียน นางจริยา ม่วงจันทึก ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางเพียงหทัย พรหมบุปผา ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาลสอง นายสุชาติ พรหมบุปผา ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสุภรัตน์ จิตเจริญ ครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวพัชรี สมบูรณ์ ครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาลสาม นางสาวกัลยา จันทลักษณ์ ครูปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาววชิราภรณ์ วงศ์พุทธา ครูปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นายวัชรพงษ์ พิมมา ครูปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวอินทิรา กิ่งก้าน ครูผู้ช่วยปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นายเจษฎา ศรีพุทธา ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวทิวาพร วงศ์บุตร ครูธุรการ นายนพรัตน์ ชมพู นักการภารโรง